สวัสดีครับวันนี้กลับมาอีกแล้วนะฮะกับเกม Elden วันนี้จะมา ผ่านไอ้ด่านหินลูกกลิ้งเพื่อเข้าไปฆ่าบอส Raya รูคาเรียนะครับผมตัว Academy เนี่ยผมเข้ามาจนถึงห้องดีเบตพารอแล้วนะครับ จริงๆห้องนี้เนี่ยมันจะมีบอสอยู่ซึ่งผมก็ฆ่ามันไปเรียบร้อยแล้ว ในช่วงต้นเกมผมว่าไม่น่ามีอะไรยากฮะเดี๋ยวจะมาเล่นจากตรงนี้ไปจนถึงบอสให้ดูครับว่า มันจะเป็นยังไง ข้างหน้าเนี่ยครับด้านขวามือจะเป็นจุดที่หินกลิ้งนะฮะ อันนี้ก็เล็งดีๆครับระวังตกนะ ในจุดที่หินกลิ้งเนี่ย ให้มองขึ้นไปข้างบนนะครับ ตัวที่ เสาที่ตรงกับไอ้เครื่องหมายทิศทางตัว N ผมเห็นไหมครับ เราต้องรีบวิ่งขึ้นไปแล้วไปอยู่ตรงจุดนั้นให้ได้นะฮะมันจะพ้นหินด่านแรกได้ครับ เนี่ยฮะ แล้วก็วิ่งต่อไปเลยครับ ได้แล้วครับทีเดียวนะฮะข้างหน้าจะมีบอสเอ่อเป็นมินิบอสนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปสู้กับมันนะ มันแพรี่ได้ครับ ต้องระวังตรงนี้ฮะ ได้แล้วครับ ได้โล่ Carian มานะครับผม หรือจริงๆมีวิธีสู้อย่างง่ายกว่านั้นนะครับคือเราล่อมันเข้ามาในห้องนี้ฮะที่มีลิฟต์อยู่ครับ แล้วเราก็เหยียบลิฟต์ขึ้นไปฮะ ถ้าจังหวะดีๆมันอาจจะตกไปในช่องลิฟต์ตายโดยเราไม่ต้องสู้กับมันก็ได้นะครับ ตัดเข้าคัตซีนนะครับผม ดู detail ของชุดเกราะ อุ๊ย อะไรเนี่ย น่ากลัว โอ้โห หลอนใช้เล่นนะเนี่ย หลอนใช้เล่นนะ นี่
Hush, little Calva. I'll soon birth thee anew, a sweeting fresh and pure.
น่ากลัว เนี่ยฮะ เราต้องหาตัวที่มีวงวงอยู่นี่ครับ แล้วก็ฟันมันฮะ หาให้เจอนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้างฮะ เจอแล้วครับ แล้วก็เข้าไปฟันฮะ อื้อหือ
Come, sweetings, time to be born anew.
อีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่ง โอ้ ระวังฮะ เหลืออีกตัวหนึ่งครับ มันจะรอบละสามตัวนะฮะ เจอแล้วครับ แล้วก็เรียกอัญเชิญออกมาตอนนี้ครับ เนี่ยครับ ที่เรียกอัญเชิญออกมาเมื่อกี้ เพราะว่ามันจะเข้าเฟสสองนะฮะ เดี๋ยวบอสมันจะแปลงร่างยากขึ้นครับ
My beloved, have no fear. I will hold thee. Patience. Ye will be countless born, forever and ever.
Upon my name as Ranni the Witch. Mother's rich slumber shall not be disturbed by thee.
โอ้ กลายร่างแล้ว
Foul trespasser. Send word far and wide. Of the last queen of Caria, Rennala of the full moon.
The full moon. <gasps> Oh.
And the majesty of the night she conjureth.
ในที่สุดเขาก็ลืมตาตื่นมาสู้กับเรา โอ้โห ไม่โดนครับ แย่แล้วครับ
Oh, little Rani,
เรียบร้อยฮะ
my dear daughter,
ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ
thy
บอสตัวนี้ก
to be.
ลางๆฮะ เรนนาร่า ได้ Remembrance of the Full Moon Queen Gate Rune of the Unborn ครับ
Where did ye flee, my sweet?
ฆ่า แล้วก็เข้าไปคุยกับเขาครับ
Ah, that is it thy wish to be born anew, to become a sweet
พอฆ่าเขาได้มาคุยกับเขาก็จะเลือกได้สองอย่างฮะ อ่านแล้วครับ บอส รายารูคาเรียฮะ ไม่ยากจนเกินไปนะครับผม ยังไงเช่นเดิมฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Devil Review ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ